สัปดาห์นี้นะฮะเราก็ไปกินเจไหว้พระกินหอยทอดนะฮะที่เยาวราชนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถตุ๊กๆนะฮะที่กำลังเดินทาง ไป เยาวราชนะครับ เราก็เริ่มภารกิจการ กินนะฮะที่ร้านลาดหน้าเจข้างศาลเจ้าพ่อเสือนะโอ้โหคนนี้กินแบบชิลมากเลยนะครับอร่อยสุดๆนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ตามด้วยร้านก๋วยจั๊บรสเด็ดนะฮะซึ่งอยู่ข้างๆ เสาชิงช้านั่นเองนะครับ นะแล้วเราก็นั่งตุ๊กๆนะฮะผจญภัยบนตุ๊กๆกลับมาที่โรงแรม Asai นะฮะ ก็โรงแรมนี้ก็อยู่ที่ไชน่าทาวน์มอลล์นะครับมี อ่ามีมังกรทองนะครับแล้วก็ ก่อนที่เข้าโรงแรมนะฮะ หัวหน้าเราก็ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ร้านชาไข่มุกนะฮะเขาไม่ได้เชิญนะครับไปเป็นเองนะครับนะฮะก็จัดชาไข่มุก ชาไข่มุกมาสองขวดนะฮะแล้วก็เตรียมไปเช็คอินที่ล็อบบี้นะฮะระหว่างทางก็มีมังกรนะฮะโอเคตอนนี้เราเช็คอินแล้วนะครับนะฮะโรงแรมก็สุดชิคเลยนะฮะ ตอนนี้ก็มาในห้องแล้วก็ดูวิวโอ้โหแบบพาโนรามานะฮะวิวของเยาวราชมองจากชั้น เจ็ดของโรงแรม Asai นะครับนะฮะก็สวยงามนะครับเห็นตึกรามบ้านช่องนะฮะ วัดวาอารามต่างๆนะครับนะฮะ หัวหน้าทัวร์เราก็ทำหน้าที่บรรยายตามระเบียบนะครับ นะฮะก็ มากันหลายครั้งแล้วเยาวราชนี้นะครับ ทุกครั้งมาก็จะเจอสิ่งใหม่ๆในมุมที่แปลกตาไปนะก็ เป็นอะไรที่ชิลๆสบายๆนะครับในการ ใช้ชีวิตของเราสองคนนะฮะ สองคนตายายนะครับก็เที่ยวกันไปเมื่อกำลังยังมีนะครับนะวันนี้ก็อยู่ที่เยาวราชนะวิวสวยๆ เห็นตึกสวยๆท้องฟ้าสวยๆนะครับ หัวหน้าทัวร์เราก็ อธิบายได้อย่างสุดยอดเลยนะครับนะฮะ ชมกันเองครับ เราก็ต้องกินก่อนที่จะไปเดินเล่นที่เยาวราชนะก็ไปที่ร้านมิตรโกหยวนนะฮะร้านอาหารระดับตำนานนะครับ เราก็จะสั่งอาหารแบบ ทุกครั้งเราก็สั่งแบบเนี้ยนะฮะ ก็มีสตูลิ้นวัวแขนงหมูกรอบหอยแครงลวกนะต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ พออิ่มหนำสำราญท้องตึงแล้วก็ต้องเดินย่อยอาหารหน่อยนะเสร็จแล้วก็นั่งตุ๊กๆแบบโอ้โหชิลมากเลยนะซิ่งสุดๆเลยนะฮะเพื่อกลับมาที่เยาวราช นะฮะท่านแม่ทัพเราก็รีบบึ่งไปเลยนะฮะบึ่งเพื่อไปหาของกินนั่นเองนะครับผมก็มีหน้าที่ติดสอยห้อยตามนะฮะ ตอนแรกเราอยากกินปาท่องโก๋มากนะครับ แต่พอเราไปยืนต่อคิวนะคิวยาว โอ้โหน่าจะกว่าจะได้กินนี่ คงจะหายหิวกันไปนะฮะนะฮะ ก็ตกลงก็ไม่ได้กินปาท่องโก๋นะครับ ก็ไม่ลดละความพยายามก็จะไปกินก๋วยจั๊บอีกนะฮะก๋วยจั๊บนายเอกซึ่งเป็นก๋วยจั๊บมิชมิชลิน สตาร์นะก็คิวยาวเหมือนกันจะไปกินปลาหมึกก็คิวยาวเป็นกิโลอีกเช่นกันนะครับก็สรุปแล้วก็คือไปเดินก็ไม่ได้กินอะไรท้ายสุดก็มาเสร็จหมูสะเต๊ะนะครับที่ขายอยู่หน้าโรงแรมนั่นเองนะครับ อ่าก็นอนหลับพักผ่อนกันเรียบร้อยเช้าตื่นมาก็มาดูวิวสวยๆนะเป็นไงครับวิวสุดยอดเลย นะฮะวิวเยาวราชนะฮะแล้วก็เริ่มต้นวันใหม่ด้วย breakfast นะครับของสองวัยดึกนะฮะอาหารเพื่อสุขภาพ สลัดแล้วก็ อะไรนะ American breakfast นะฮะมีขนมปังมีแยมก็กินกันไปตามอัตภาพนะฮะก็อร่อยดีนะครับนะฮะ เดี๋ยวดูดูนะฮะดูดูเขากินนะฮะ โอ้โหอ้าปากกว้างมากเลยนะฮะ อร่อย สุดๆแซ่บนี่ผมก็ ทำเก๊กนิดหน่อยนะฮะกินกาแฟเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางภารกิจทำบุญนะฮะ ไหว้พระนะครับนะฮะ เจ๊แกก็เดินไปชมไปหาของอของถูกของดีนะครับ รีบเร่งเลยจะไปไหนกันหนอไปไหนกันหนอนะฮะ ก้าวจับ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 เลยนะฮะไปไหนไปไหนไปไหนอ่าคอยดูติดตามนะว่า ท่านแม่ทัพจะไปไหนนะครับหัวหน้าทัวร์ผมนะฮะ โอเคมาถึงแล้วเราก็มาที่วัดเล่งเน่งยี่นั่นเองนะครับวัดมังกรนะครับเพื่อมาทำบุญ ตอนนี้วัดอยู่ในระหว่างบูรณะนะฮะก็ต้องเดินผ่านอุโมงค์ในบริเวณก่อสร้างนะครับเหมือนคล้ายๆเหมือนยานอวกาศเหมือนกันนะครับ อ่า เอาละครับก็เดินไป อ่าร้อยเกือบสองร้อยเมตรได้นะครับ และแล้วก็มาถึงนะครับถาแดมอ่า เราก็มาทำบุญแขวนโคมนะครับซึ่งจะมีหนึ่งครั้งนะฮะในปีในปีก็ช่วงเทศกาลกินเจเนี่ย จะมีแขวนโคมที่ท่านเห็นเป็นสีเหลืองๆเนี่ยก็จะติดชื่อนะฮะก็ทำบุญ หนึ่งพัน บาทก็จะได้ แขวนโคมนะมีชื่อนะฮะก็เป็นบุญเป็นกุศลเพื่อช่วยทำบุญกับวัดนะฮะเพื่อไปใช้ในกิจของทางศาสนานะครับนะฮะ บรรยากาศบริเวณวัดก็สวยงามนะครับตามสไตล์ของ ชาวจีนนะครับเป็นวัดเก่าแก่ที่อยู่คู่กับ ชุมชนเยาวราชมานานนะฮะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมายนะทั้งเทพเจ้าทั้ง พระสงฆ์เทพเจ้าสีทิศนะฮะ เนี่ยที่เห็นองค์ใหญ่ๆดูแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ดูขลังมากเลยนะครับ นะฮะ นี่ก็เขียนใบ อนุโมทนาสาธุนะครับ หลังจากทำบุญนะแล้วก็เขียนชื่อไปในใบที่จะไปแขวนโคมนะฮะ นี่เจ้าที่ก็พามาจุดที่แขวนโคมนะครับ เราก็เห็นแล้วก็ชื่นใจนะฮะมองขึ้นไปข้างบนก็เห็นท้องฟ้าสีฟ้าสวยงามนะครับ อ่านี่เจ้าหน้าที่เขาก็ทำการแขวนโคมนะฮะหลังต่อจากนั้นเราก็เดิน รอบๆบริเวณนะฮะก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งมีเทพเจ้าหลายๆองค์นะฮะ แล้วก็มีพุทธรูปโบราณในสมัยรัตนโกสินทร์นะที่อยู่ใน ที่ท่านเห็นอยู่ในในตู้กระจกใหญ่ๆนะพระพุทธรูปปางยืนนะสวยงามมากแล้วเราก็มาไหว้เทพเจ้ากวนอูนะครับนะฮะ เสร็จแล้วก็ได้เวลาตระเวนหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ของหัวหน้าทัวร์เรานะฮะก็มาที่คล้ายๆเหมือนเป็นตลาดที่ ขาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะเป็นเป็นเทพเทพเจ้าเป็น รูปปั้น เรซินของเทพต่างๆนะฮะซึ่ง คุณหัวหน้าทัวร์ผมเนี่ยนะฮะ ก็ชอบเป็นพิเศษนะฮะเสร็จแล้วเราก็เดินมาดู ตลาดข้างในซึ่งมีร้านเจเยอะแยะเลย แล้วเราก็มาพบศาลเจ้าเล้งปวยเอียงนะฮะโดยบังเอิญไม่ได้ตั้งใจมานะเผอิญอยู่ในเส้นทางผ่านเข้าไปเห็นก็โอ้โหสวยงามมากเป็นศาลเจ้าที่ที่อยู่ท่ามกลางตึก ตึกในบริเวณของเยาวราชนะครับ แล้วก็เข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะเข้าไปดูภายในนะครับ ก็ดูโอโถงนะฮะดูศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มีผู้คนมากราบไหว้เป็น ระยะระยะนะครับนะในการไหว้ในศาลเจ้าเนี่ยก็จะมีจุดธูปประมาณ หกจุดด้วยกันนะฮะเสร็จแล้วเราก็นะ มีการ มาให้เทน้ำมันนะฮะก็เหมือนต่อชีวิตให้ยืนยาวในการเทน้ำมันนี้ลงไปให้จุดไฟอยู่ตลอดเวลานะฮะ เราก็เสร็จภารกิจจากศาลเจ้านะฮะก็ เตรียมเดินทางนะภารกิจต่อไปคืออะไรนะฮะโปรดติดตาม นะฮะภารกิจต่อไปก็คือได้เวลาหาของกินนะคะแต่จะกินอะไรท่านรู้ไหมเดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับเพราะว่าหัวหน้าทัวร์ผมนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการหาของกินนะฮะ นะครับ เรามาที่ร้านนายหมงนะฮะร้านหอยทอดนายหมงนะฮะซึ่ง ได้มิชลิน สตาร์สี่ปีซ้อนเนี่ยนะฮะที่เห็นป้ายกลมๆอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นหอยนางรมนะฮะจานหนึ่งก็ร้อยหนึ่งก็ไม่ราคาก็ไม่ถูกนะครับแต่เป็นหอยนางรมนะครับ ก็ มาโอกาสมาก็มาทานกันสักหน่อยนะครับ ก็ตุยๆเลยนะฮะอันนี้หัวหน้าทัวร์ ทานเต็มปากเลยโอเคก็พบกันใหม่ครับนะฮะ วันนี้ขอจบภารกิจแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ